วันนี้ตาเป็นประจำเดือน นอนซมอย่างเงี้ยอยู่ทั้งวันแล้ว
ป๊า
ครับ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 
หนูหิวน้ำหยิบน้ำมาให้หน่อย
โอเคได้ อันนี้ครับ
ฝาขวดอ่ะ
ป๋าไม่มีมือเปิดแล้วเนี่ย หนูเปิดเองเลย
เปิดไม่ออกเนี่ย เห็นป้าบอกแล้วไม่มีแรง
อ่า
เปิดให้หมดสิคะ
ป๋าโกหกไง หนูแค่หยิบฝาออกมันก็เปิดได้แล้วเนี่ย
มันยังไม่หมดเลยเนี่ย
หนูถือไว้นะ อย่าทำหกบนเตียงนะคะ ผมไม่เชื่อหรอก เมียผมเนี่ยนะจะไม่มีแรง เดี๋ยวเราเอาของที่ตาชอบมาล่อดีกว่า ใส่กาวสักนิด เพิ่มความยากให้เขาสักหน่อย หนูของขวัญปลอบใจวันเป็นประจำเดือน
อะไรอะป้า เปิดให้หนูหน่อยสิคะ
ป๋าไม่มีแรงแล้วอะป๋าเปิดขวดน้ำให้หนูมือเจ็บหมดแล้ว
แล้วทำไมป้าไม่ให้หนูตรงๆเลยจะใส่ขวดโหลให้วุ่นวายทำไมเนี่ย
ก็โรแมนติกไง
แล้วถ้าเปิด